สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมา unbox นะฮะ Starter Pack ตัวล่าสุดนะครับ โคไรดอน ex โบราณนะฮะกับมิไรดอน ex อนาคตนะฮะ ก็ เริ่มกันเลยเนาะ อ่า อันดับแรกนะครับก็ Starter Start ไอ อะไรนะ Starter deck ออกใหม่ เห็นว่ามีดราม่าว่าตัวการ์ดคุณภาพ drop ลง ซึ่งก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า เราก็จะมาดูกันเลยนะฮะ สำหรับโปเกมอนภาคล่าสุดนะฮะ Scarlet and Violet นะฮะ ตัวด้านกล่องก็จะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยรู้สึกว่า detail ตัวหนังสือไทยจะ เยอะมากขึ้นเนาะ โอเค ตัวนี้จะประกอบด้วยการ์ดหกสิบใบนะฮะมาและคู่มือการเล่นนะครับ รวมถึง ตัวแต้มกระดาษก็เหมือนสตาร์ท อ่า starter deck เมื่อก่อนแบบแบบทุกทีที่มันออกมานะ โอเคเรามาเปิดดูด้านในนะฮะกับมิไรดอนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นคู่มือการเล่นเบื้องต้นนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเป็นภาพสีนะครับ อันนี้ นะ โอเคแล้วก็ จบไป ตัวนี้จะเป็นตัวนับแต้ม ที่อย่างที่รู้กันก็จะมีนับแต้ม damage นะฮะแล้วก็นับแต้มไอตัวติดสถานะนะฮะประมาณนี้นะ อันนี้ติดไหมอันนี้ติดพิษนะฮะ อ่ะมาพูดถึงตัวการ์ดกัน เดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมกันเลยนะฮะว่า ตัวมิไรดอนมีการ์ดใบไหนบ้างนะ ตัวนี้เหมือนจะมีตัวซีนอยู่ อ่ะเปิดแล้ว ตัวซีน เปิดมาสิ่งที่ได้นะครับมิไรดอนการ์ดฟอยล์นะฮะ เอ้โคไรดอนโคไรดอนการ์ดฟอยล์นะเมื่อกี้ผมพูดผิดมิไรดอนตัวน้ำเงิน อ่าโอ้ double foil นะ อี เอ็กซ์ ทั้งคู่เลยอันนี้จริงปะเนี่ย ทำไมให้มาสองใบ นะฮะ จริงด้วยคุณภาพการ์ดดู อ่อนลงไม่ค่อยแข็งมากเท่าไหร่นะฮะ ธาตุมังกรนะฮะแล้วก็ Master Ball นะฮะ Master Ball การ์ดพิเศษ การ์ดเทรนเนอร์สีพิเศษ สามนะ นี่มาสี่ห้าหกเจ็ดสแกลล็อกแปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก จะเป็นธาตุดินเนาะ เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ Energy โบราณนะ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบใบ พอดีเลย อ๋อ งงตรงที่ว่ามันแถมโคไรดอนสองใบ แต่ไม่เป็นไร แต่ก็การก็มีครบหกสิบใบนะฮะ ตามนี้ อ่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วเนาะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีอะไรจริงๆ เดี๋ยวกดพอสดูย้อนหลังก็ได้ เนาะ จะได้รู้ว่าใบเป็นอะไรบ้างนะ โอเคครับ เก็บไปก่อน โคไรดอนนะฮะ ต่อมา miraidon เรามาแกะดูพร้อมกันว่ามันมีการ์ดอะไรให้มาบ้างสำหรับคนที่ ยังไม่กล้าตัดสินใจว่าจะซื้อชุดไหนดีนะฮะ ก็ตามนี้ ก็อย่างที่บอกว่าอ่าการ์ดมีความบางมากขึ้นหรือเปล่าจากที่สัมผัสมาเหมือนจะบางมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ ให้ อี เอ็กซ์ มาสองใบเลย ก็เลยงงว่าทำไมต้องให้ซ้ำมาสองใบนะฮะ เอ โคไรดอนและ miraidon ต่อ สิ่งที่ได้จาก miraidon ก็จะได้เหมือนกันนะฮะ ก็คือคู่มือการเล่น คู่มือการเล่นเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้ นะ แล้วก็ ตัวตัวนับ damage นะฮะ อ่ะ การ์ดเขาให้อะไรมาบ้างนะ สำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถซื้อได้ที่ ร้านขายการ์ดทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าใครอยากได้รถรถมินิโฟวิลก็ซื้อได้ที่ร้านไวรัสมินิโฟวิลนะฮะ มีลิงก์คำอธิบายอยู่ด้านล่างใต้คลิป เลือกชมเลือกช็อปได้นะฮะ เอ miraidon จะได้ซ้ำเหมือนกันไหม ได้ซ้ำเหมือนกันนะ แปลกนะ starter deck รอบนี้ให้ซ้ำมาอย่างละสองใบ miraidon นะฮะ ธาตุมังกร สายฟ้าพลังจิต นะฮะ ให้ Master Ball มาหนึ่งใบนะครับ โอเค ตัวนี้ก็สามใบใช่ไหม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้าให้พาเหมือนกันยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกส่วนใหญ่การ์ดเทรนเนอร์จะเหมือนกันนะฮะ สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ เจ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ หกสิบใบเหมือนกันนะฮะสำหรับตัว miraidon นะฮะและโคไรดอน deck นะฮะ ก็ ส่วนถ้า deck ไหนเก่งกว่าอันนี้ไม่ทราบต้องลองต้องลองไปตีกันเองดูนะ อันนี้ผมสายสะสมนะฮะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะสนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาถ่ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวก็เก็บเข้ากล่อง ก็หวังว่าจะเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็แล้วก็แล้วก็ตัดสินใจได้นะว่าจะเลือก deck จะ deck ตัวไหนระหว่างตัวนี้ส่วนมิไรดอนกับโคไรดอนนะแต่ว่าส่วนตัวผมเล่นโปเกมอนสกาเลตผมชอบเล่นภาค ไอ้สกาเลตนะโคไรดอนเนี่ย โอเคขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ